ร่วมสนุกกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี ห้า โดยโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง แปด เพียง สาม ท่านแรกลุ้นรับของรางวัล ตอนนี้ได้เลยนะครับ
กลับมาช่วงท้ายกับรายการหนี้แผ่นดินนะครับ วันนี้เรานำเรื่องของโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนะครับ มาสนทนากับท่านผู้ชมให้ได้มีการติดตามกัน อย่างที่คุณกรกฎได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ว่าปีนี้จะเป็นโครงการปีที่ห้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีความเหมือนจะมีความแตกต่างจากโครงการเมื่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เราก้าวเข้าสู่ปีที่ห้านะคะ
ครับ
เราจะมีโครงการเนี้ยที่บรรพชาจริงๆอ่ะเมษาปีห้าเก้า แต่ตอนนี้เริ่มต้นแล้ว ก็คือเริ่มเปิดรับสมัครนะคะ ความเข้มข้นเนี่ยเนื่องจากว่าทีมงานรวมถึงคนที่ทำรายการเนี่ยมีความชำนาญผ่านปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม ปีสี่
ครับ
แล้วก็ได้คิดว่ามีความรู้จักกับทีมที่เก่งๆรวมถึงพระอาจารย์ต่างๆนะคะ
ครับ อืม
เราก็จะเรียนเชิญพระอาจารย์ตั้งแต่ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม ปีสี่เนี่ยค่ะเข้ามาร่วมมือกันในของปีห้า
ครับ
หลักสูตรจะเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้น
ครับ
รวมถึงที่เมื่อกี้เรียนไปว่าน้องๆที่เราคิดถึง
อืม
ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม ปีสี่
ครับ
ก็จะนำมาร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ ฮะ ครับก็คือจะเป็นการรวมสุดยอดล่ะแดงแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่มารวมในอยู่ในปีที่ห้าด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงพระอาจารย์ที่เป็นพระอาจารย์ในการพร่ำสอนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็จะเรียนเชิญนิมนต์ท่านมา
ครับ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยคอนเซปต์ของเราในปีห้าเนี่ยคือ
คือ
ตามรอยบาทพุทธศาสดา
ครับ
เราก็จะยกให้ที่สูงที่สุดของเราคือพระพุทธเจ้านะคะ
อืมครับ
หลักสูตรต่างๆ แล้วก็จะอ้างอิงจากที่พระพุทธเจ้าเคยเทศสั่งสอนไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็เลยไปให้ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ทุกปีที่ผ่านมา
ครับ
อย่างพระอาจารย์วอค่ะท่านก็รับปากแล้วว่าเดี๋ยวจะมาช่วย
ฮะ ครับ
เป็นพระอาจารย์
อ๋อ
นะคะ ที่จะส่งต่อจากปีสี่สู่ปีห้าให้
ฮะ ครับ ครับ
นะคะ
การส่งต่อพระอาจารย์ที่จะมาพร่ำสอนในแต่ละชุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องผ่านการกลั่นกรองจากพระอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าของอ่าคำสอนในแต่ละชุดแต่ละ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเนี่ยมาให้เราด้วยพระอาจารย์ที่จะมาเป็นพระอาจารย์สอนพวกสามเณรทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วก็ได้มีการบอกผ่านโครงการในช่วงตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆพระอาจารย์เนี่ยถ้าเห็นความร่วมมือตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยเราจะเห็นความหลากหลาย
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งธรรมยุทธ์หรือมหานิกาย
ครับ
ทุกท่านจะให้ความร่วมมือกับโครงการเป็นอย่างดี
อืม
คือเป้าหมายก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ
ครับ
เราใช้หลักไตรสิกขาอย่างที่เรียนเบื้องต้น ฉะนั้นทุกท่านเนี่ยก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมงาน
ครับ
ผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือเหล่าพระอาจารย์ที่เราจะต้องไปกราบเรียนขอปรึกษา
ฮะ ครับ
นะคะ ก็จะกลั่นกรองมาเป็นตัวกิจกรรมที่เข้มข้น
ฮะ
ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยก็คืออย่างที่เมื่อกี้เรียนไปว่าเราต้อง ผ่าน การปรึกษาหรือสายตาของเหล่าพระอาจารย์
ครับ
ท่านท่านทั้งหลายก่อนค่ะ
ครับ ทราบว่าโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมเนี่ยเราได้รับรางวัลจาก
ค่ะ
นานาชาติด้วยเป็นยังไงฮะเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีลองส่งประกวดดู
ครับ
จริงๆเป็นการทดลองที่เราไม่คิดหวังว่าเราจะได้ผลอะไรกลับมาแต่ครั้งแรกที่เราส่งออกไปเนี่ยเราได้รับรางวัลจากที่ฝรั่งเศส
อา ฮะ อ๋อ
จากเมืองคานส์นะคะ
ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาเนี่ยในปีต่อๆไปปีสามปีสี่เนี่ยเราได้รับรางวัล Telly Award
ครับ
จากสหรัฐอเมริกา
อืม
นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้รับเชิญไปแสดงที่เนเธอร์แลนด์นะคะงาน
ครับ
Cinekid
ครับ
Festival นะคะ เป็นเพียงแค่ สี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เป็น
เราเป็นหนึ่งในสี่สิบเจ็ดประเทศทั่วโลกโอ้โฮครับ
หนึ่งใช่ค่ะ เป็นแฟร์ เป็นงาน festival ที่รวมสื่อต่างๆที่เกี่ยวกับเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ ครับ
เราก็ได้รับเชิญไปแสดงนะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึงรางวัลในไทยที่เราได้รับเกียรตินะคะไม่ว่าจะเป็นนาฏราชนะคะ
ครับ ฮะ
รางวัลช่อสะอาด
ครับ
แล้วก็รางวัลอื่นๆอีก ก็เยอะแยะน้องก็ขึ้นเวทีรับรางวัลกันทั้งของส่วนตัวแล้วก็ของในนามของโครงการอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ รู้สึกยังไงบ้างในฐานะทีมงานที่ฟูมฟักโครงการนี้มาถึงสี่ปีเต็มๆรางวัลต่างๆทั้งการันตีในประเทศต่างประเทศเข้ามาเนี่ยทีมงานคิดว่าปีที่ห้าเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งที่จะเชิญชวนท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้ส่งลูกหลานของท่านมาเข้าร่วมโครงการเรามีการดำเนินการเบื้องต้นในปีที่ห้าในยังไงบ้างครับคุณกรกฎครับ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆรางวัลเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักของ true ปลูกปัญญานะคะ
ครับ
เป้าหมายหลักของเราคือเราจะอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเผยแพร่ความรู้และคุณธรรมนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของรางวัลเนี่ยจริงๆต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทั้งฝ่ายสงฆ์ฝ่ายฆราวาสพระอาจารย์ต่างๆ
ครับ
รวมถึงน้องๆและผู้ปกครองนะคะ
ครับ
แล้วก็ทีมงานที่ทุกคนทุ่มเทนะคะ จนถึงมาปีห้าเนี่ย กำลังจะเข้าปีห้าแล้ว เราจริงๆเรามีการเตรียมงานมา ก่อนหน้านี้หลายเดือนมา
อา
พอจบปีสี่ปุ๊บ พักแป๊บเดียวหลังจากนั้นเราเตรียมปีห้า
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเรา อยากที่จะประกาศว่าน้องๆที่สนใจที่เห็นตัวอย่างเนี่ย
ฮะ ครับ
ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เนี่ยถ้าสนใจสมัครเข้ามาเลยตอนนี้เปิดโอกาสแล้ว
ครับ ฮะ
นะคะก็สมัครผ่านทางเว็บไซต์ True ปลูกปัญญานะคะพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม
ครับ
นะคะ slash true little monk เดี๋ยวอาจจะขอขึ้นตัว
อืม อ่า ขึ้นหน้าจอแล้วฮะตอนนี้ครับ
อักษร ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าติดตามข่าวสารเนี่ยพิมพ์คำว่าสามเณรปลูกปัญญาธรรม
ครับ
ไปที่ Facebook เราได้หรือว่า True Little Monk นะคะก็ติดตามข่าวสารได้เราก็จะเปิดรับสมัครเนี่ยเป็นเวลาเกือบสามเดือนจะถึงวันที่ยี่สิบมกราปีหน้าเลยค่ะ
ครับ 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 ก็เปิดรับสมัครมาตั้งแต่วันที่ หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่าน่มานะครับจนถึงวันที่
ใช ค่ะ
ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
รับสมัครปีนี้อาจจะแตกต่างจากทุกปีก็คือรับสมัครเด็กผู้ชายใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ อายุล่ะครับ เกณฑ์อายุ
อายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ ขวบค่ะ
เจ็ดถึงสิบ ขวบ
ใช่ค่ะ
นะฮะพ่อแม่ต้องมามีส่วนเรียนรู้ในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆการสมัครเนี่ยอาจจะมีการแนะนำตัวถ่ายรูปคลิปวิดีโอแล้วก็น้องๆเขียนเรียงความนิดนึงว่า
ครับ อ่า
พระพุทธเจ้าในความคิดของฉันคืออะไรสั้นๆนะคะ
คืออะไร ฮะ
แล้วก็ submit มาที่เว็บไซต์
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมีจะมีคณะกรรมการคัดเลือกแล้วก็อาจจะโทรโทรคุณพ่อหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เพื่อขอสัมภาษณ์น้องๆว่าอยากคุยกับน้องๆคนนั้นคนนี้เนาะนิดนึงเพื่อสัมภาษณ์หลังจากนั้นถ้าได้เข้ารอบก็จะเชิญทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
มาอบรมด้วยกัน
อืม ชิตาครับ
ค่ะ
บอกกับเพื่อนๆที่ดูรายการวันนี้สิครับว่าเชิญชวนมาร่วมโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมที่ชิตะได้ร่วมโครงการนี้ อ่ะ บอกเขาหน่อย เชิญกันหน่อยครับ เชิญครับ
ก็อยากให้เชิญชวนมาบวชนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีเราจะได้เอาไปเผยแพร่ให้คนอื่นรู้ครับ ถ้าคนอื่นรู้เขาก็จะได้เอาไปบอกต่อสิ่งที่ดีครับ
ครับ จากคนเป็นเด็กดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งสอนคุณพ่อ มาโครงการนี้ดีหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ วิลเลียมนะครับ เชิญชวนเพื่อนๆหน่อยสิครับ มาเข้าร่วมโครงการนี้ปีห้าเนี่ยเชิญฮะ
ก็ให้ทุกคนมา ปีห้าให้ได้นะครับ เพราะว่า
ครับ
ปีที่ห้าอาจจะมีเรื่องที่ดีกว่าปีอื่นๆแล้วก็ถ้าใครเป็นเด็กดื้อ
เออ ครับ เออ
เด็กที่ชอบชอบแกล้งคนอื่น
ครับ
ถ้าอยากถ้าอยากแบบเปลี่ยนตัวเองก็ให้มาที่โครงการทุบปลูกปัญญาปีห้าด้วยครับ
ครับ เอ่อ เพื่อนๆบางคนดูแล้วเนี่ยบอกว่ามาเข้าร่วมโครงการนี้แล้วคิดถึงบ้าน บางทีก็อยากจะกินข้าวสามมื้อเหมือนกับวิลเลียมเหมือนเดิมเนี่ยต้องปรับตัวเยอะไหมครับวิลเลียมบอกเพื่อนๆหน่อยสิครับ
ก็ให้ทนให้ได้
ฮะ
ให้ตั้งสมาธิ ไม่ต้องไปคิดเรื่องที่ไม่ ให้ทุกคนคิดแต่เรื่องที่ดี
อืม
คิดแต่เรื่องที่ตัวเอง จะทำยังไงเพื่ออยู่ในปีที่ห้าครับ
ครับ ถ้าว่าวิลเลียมตอนนี้ก็ฝึกสมาธิอยู่ด้วย ครับ
ครับ
ได้ผลเยอะไหมครับ ในการ
เยอะครับ
ใช้ในการดำเนินชีวิตของวิลเลียมเองครับ ตรงนี้บอกเพื่อนๆหน่อยสิฮะ
ก็ ก็เอาไปปรับ ปรับให้กับตัวเอง ให้ดีขึ้น
อืม
ไม่ต้องไปปรับทางด้านลบ
ครับ
ให้ตั้งสติครับ
อืม ชิตะล่ะ คิดว่าโครงการนี้ที่ชิตะได้ไปเนี่ย อยากจะบอกกับเพื่อนๆ เราได้อะไรบ้างกับการเข้าร่วมโครงการนี้ ความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ของครอบครัวชิตะ บอกผู้ชมหน่อยสิครับ
ก็ได้สติแล้วก็สมาธิปัญญาครับ แล้วก็เอาไปใช้ในการเรียนแล้ว พ่อแม่ก็จะได้ประทับใจเราที่เราได้บวชเพื่อทดแทนบุญคุณครับ
อืม ครับ ถามยากๆนิดหนึ่งสังคม สังคมทุกวันนี้ถ้าเราเอาหลักธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ในความเห็นของจิตตะจะทำให้สังคมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทำให้สังคมไม่มีโจร แล้วก็เป็นมีมีแต่สังคมที่ดี
เออ
ไม่มีใครทำร้ายใครครับ
ครับ โครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งที่กล่อมกล่อมจิตใจทั้งน้องวิลเลียม ทั้งน้องชิตะ แล้วทำให้ทั้งน้องทั้งสองคนเนี่ยมีหลักคิดในสิ่งที่จะไปดำเนินชีวิต มีหลักคิดในการที่จะให้แง่คิดกับเพื่อนๆ พ่อๆ และก็คุณแม่และตลอดคนทุกคนในครอบครัว ฝากไปถึงผู้ชมผู้ชมที่ดูรายการวันนี้คิดว่าการเข้ามาร่วมโครงการหลังจากนี้ไปเนี่ยอยากจะเห็นสิ่งที่จะเป็นความดีงามของสิ่งที่วิลเลียมเห็นของสิ่งที่จิตะเห็น อยากจะฝากอะไรกับสิ่งที่เป็นหลักคำสอนกับธรรมะกับสังคมไทยวันนี้ เอาวิลเลียมว่าไงครับตรงนี้ครับ
ก็ให้ทุกคนครับ มีอย่าคิดร้าย คิดดีๆ แล้วก็ให้มีความสุขกับชีวิต
อืมครับจิตะล่ะครับ
ก็อยากให้เป็นคนที่รู้จักการเสียสละ แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูกตเวทีครับ
โอ้โหคำพูดออกมาจากใจของ
ค่ะ
น้องสองคน
ค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
นี่แค่ส่วนหนึ่งใช่ค่ะ
คุณกรกฎเบื้องลึกเบื้องหลังคนทำงานชิ้นนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนแอบดีใจกับสิ่งที่ได้มาบางทีน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว
ใช่ ใช่ ค่ะ
รู้สึกยังไงฮะตรงนี้ครับ
ก็จริงๆ คือนี่คือผลผลิต
อืม
ของโครงการ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าน้องๆที่อยู่ อันนี้คืออยู่หน้าจอ
อ่า
หลังจอคือคนทางบ้านเนี่ยคงจะได้รับผลประโยชน์แบบนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ในปีหน้า ปีห้าก็อยากจะฝากติดตามชม
ฮะ
ค่ะ ก็จะติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์
ครับ
ค่ะ ประมาณเดือนเมษายนก็จะพบกับเราอีกครั้งหนึ่ง
จะพบกับเราอีกนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้คุณกรกฎมาบอกกล่าวถึงรายละเอียดต่างๆของโครงการที่จะเริ่มต้นขึ้นในปีห้ากำลังรับสมัครอยู่
ค่ะ การรับสมัคร ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะบอกถึงโครงการนี้โครงการดีๆ
ค่ะ
ผู้ชมที่บางทีก็อาจจะบอกว่าต้องเป็นสมาชิก
ค่ะ
True Vision เท่านั้นถึงจะชมได้จริงๆแล้วเราทำให้สัญญาณนี้ดูได้ทั่วทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือโครงการ True ปลูกปัญญา อะไรที่เป็น True ปลูกปัญญา ทุกอย่างจะสามารถเข้ามาใช้งานได้หมดนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะสามเณรปลูกปัญญาธรรม เราเปิดช่องนี้เป็น Free to Air
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกของ True Vision นะคะ ทุกท่านก็สามารถรับชมนี้ได้ผ่านทางเว็บไซต์ True ปลูกปัญญา แอปพลิเคชัน True ปลูกปัญญา หรือช่องสัญญาณอื่นๆ
ครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณสุประชัยก็มีแนวคิดที่อยากจะกระจาย
ครับ
ความรู้ดีๆของทางพุทธศาสนาเนี่ยให้ทุกคนได้รับชม
ครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันในปีห้า เป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่นรุ่นใหม่ของปีห้า แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะเชิญชวนนะคะว่า
ครับ
น้องๆที่นั่งดูอยู่หรือคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจเนี่ยอย่ากลัวให้ลองสมัครเข้ามา เราอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะไรดีๆก็ได้เพราะว่าเราจะเจอบ่อยมากที่คุณพ่อคุณแม่เดินเข้ามาบอกว่าเขาได้ลูกคนใหม่กลับไป
ครับ อืม
ค่ะ
ครับในนามของรายการหนี้แผ่นดินนะครับต้องขอชื่นชม
ค่ะ
สิ่งที่เป็นเบื้องหลังในการทำรายการดีๆขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อที่จะจรรโลงสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเอาหลักคำสอนของพุทธศาสนาแล้วก็มีน้องๆเด็กๆเป็นคนเดินเรื่องแล้วก็สามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยสามารถซึมซับ
ค่ะ
สิ่งที่เป็นหลักคำสอนทางพุทธศาสนานะฮะ
ค่ะ
นำไปใช้ในการดำเนินชีวิต เราขอชื่นชมว่านี่คือโครงการที่ดีที่สุดโครงการหนึ่งของประเทศไทยขอบคุณมากนะฮะสำหรับทีมงานที่ทำรายการดีๆให้กับผู้ชมได้ดูกันขอบคุณคุณกรกฎขอบคุณน้องวิลเลียมน้องชิตะที่มาให้ข้อมูลวันนี้กับทางรายการขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้เวลาของรายการหนี้แผ่นดินมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับติดตามรับชมรายการนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าคืนนี้นะครับผมธรรมศักดิ์
ค่ะ
ละไมพันธ์และก็แขกผู้รับร่วมรายการทุกท่านลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ